ลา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  ว้าว บรึนบรึนบรึน ถนนปลอดภัย
สวัสดีค่ะ จังหวัดตรังเป็นจังหวัดต้นแบบที่ประสบความสำเร็จในการลดอุบัติเหตุทางถนน โดยเฉพาะบริเวณเขาพับผ้าอำเภอนาโยง เส้นทางตรังพัทลุงค่ะ
ถนนจุดนี้เป็นทางโค้งขึ้นลงเนินเขาที่ลาดชัน สาเหตุอุบัติเหตุส่วนใหญ่คือ ผู้ขับขี่ขับรถเร็ว และช่วงที่ฝนตกถนนจะลื่น แขวงทางหลวงตรังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงได้ร่วมกันหาแนวทางลดอุบัติเหตุ ด้วยการบีบช่องจราจร จาก สาม เลนให้เหลือแค่ สอง เลน เพิ่มป้ายและสัญญาณเตือน และฉาบผิวทางสีแดงกันลื่นทำให้อุบัติเหตุลดลงมากเลยค่ะ
ก็ปรากฏว่าอุบัติเหตุลดลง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 จนกระทั่งว่าไม่เกิดอีกเลยนะครับ
การขับรถที่จะให้ปลอดภัยนั้นจะต้องมีสติด้วยนะฮะกรุณาช่วยลดความเร็วลงนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองครับ
สนับสนุนโดย บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัด